คนหรือควายนี่ฮะ คนหรือควาย <laughs> ใส่ไปโอ้ย เอานี่ ไปซะ หมอนี่อยากแต่ตีเขานี่ บักนาจี
<laughs>
เอ้า
เจ้าเสื่องหยังไว้ทองพอ
ขนม
ใส่เบิ่ง คือเบิ่ง ไปยังก็เสื่อง
มันหยาบ เบิ่งเด้อ กินนำกัน
เจ้าก็กินนำลิง
แล้วกลับมาสู่ธรรมชาติแล้ว แยมแยม แยมแยม โอ้ย
มันสิโดดเลยเจ้าอะไร
นะเพื่อนนะ เอ้า ซนซนซน อย่าเฝ้ากินเด้อ กินพร้อมกัน ใบบุญอยู่ไหน เอ้า เออ ใบบุญใบบัว